ผิวชมพูของหมูเด้งหรือจะสู้ผิวชมพูของพี่เก้า สรรเสริญนักข่าวมือถือ นพเก้านายหล่อมากหัวใจจะวายทุกครั้งที่เจอ เก้าควรคู่แก่การถูกค้นพบรายล้อมด้วยความรักความอบอุ่นดีใจที่ได้เห็นคนไปหาพี่แกเยอะมากก็เห็นทีมหน้าจอก็ส่งกำลังใจให้เหมือนกันแล้วขอขอบคุณทางแบรนด์ Sephora และ Origin ที่เชิญพี่เก้าไปร่วมงานด้วยนะครับส่วนตัวก็อุดหนุนมาโดยตลอดแต่หลังจากเจอพี่เก้าเนี่ยจะลองเปิดใจใช้ลายการผลิตตัวใหม่เจ้าผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง Youthtopia แล้วฝากเอ็นดูพี่เก้าของพวกเราด้วยแล้วเชื่อแล้วล่ะว่าช่วงนี้พี่แกดูมีความสุขมากขึ้นจริงปกติลง IG ที่ไหนถ้าไม่ใช่งานนะขนาดงานยังไม่ค่อยลงเลย หรือเพราะว่ามีความรักอะไรอะไรมันก็ดูสดใสไปหมดดีใจที่ได้เห็นเก้าในเวอร์ชั่นนี้เพราะนานๆจะได้เห็นรูปไลฟ์สไตล์แบบนี้แถมลงพร้อมเพลงอีกทำหลายคนนอนกันไม่หลับเลยขอแบบนี้อีกเยอะๆนะครับ สรรเสริญนักข่าวมือถือ